สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gonchawan Channel นะคะ วันนี้เหมียวจะมาให้แนวทางนะคะ หวยลาวงวดประจำวันพุธที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ จากผลงานที่ผ่านมานะคะ อย่างงวดวันศุกร์นะคะ งวดวันศุกร์เหมียวก็ให้ไปที่เด่น 2 เด่น 2 1 แล้วก็ 3 นะคะ เลขที่ออกนะคะ ถูกข้างล่างนะคะ ถูกข้างล่าง ถูกข้างล่างนะคะ 11 นะคะ ถูก 2 ตัวล่างนะคะ 11 แล้วก็งวดที่ออกไปเมื่อกี้นี้นะคะ งวดวันประจำวันจันทร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2565 เหมียวก็ให้เด่นอยู่ที่ 3 2 และ 4 นะคะ ซึ่ง 2 และ 4 เนี่ย ก็มาข้างล่างอีกนะคะ เข้าเด่นทั้ง 2 ตัวทั้ง 2 และ 4 มาล่างนะคะ แล้วก็ชุดที่เหมียวจับก็ให้มาก็มีนะคะ มี 2 นะคะ แล้วก็มีชุดที่เหมียวจับให้เป็นชุดนะคะ ก็มี 42 นะคะ ชุดตัวนี้นะคะ ซึ่งเลขที่ออกนะคะ 7 โทษค่ะ ออกนะคะ 7 7 4 2 5 6 นะคะ ออก 774 256 ซึ่งก็ถูกข้างล่างนะคะ 24 42 ค่ะ โทษค่ะ ถูกที่ข้างล่าง 42 นะคะ ออกตรงๆ เลยค่ะ แล้วก็ตัวเด่นเนี่ยก็เข้ามาทั้ง 4 แล้วก็ 2 นะคะ มาดูงวดต่อไปเลยค่ะ งวดประจำวันพุธนะคะ ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะคะ งวดนี้นะคะ เหมียวจะให้เด่นอยู่ที่ เด่นนะคะ เหมียวจะให้เด่นนะคะ อยู่ที่ 1 นะคะ แล้วก็ 2 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ แล้วก็ ตัวจับนะคะ ตัวจับชุดนะคะ เหมียวจะให้อยู่ที่ 5 4 แล้วก็ 3 นะคะ แล้วก็ 7 8 แล้วก็ 9 นะคะ ก็จะได้ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่น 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 ซึ่งงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ชุดที่เหมียวเน้นให้เนี่ยเป็นชุดตัวเด่นมากนะคะ ที่มันจะเข้าบ่อยนะคะ นางไม่มาหลายงวดละนะคะ นางจะมาตัวนี้ ตัวที่ 3 นะคะ ตัวที่เหมียวกันให้เนี่ยนะคะ ก็ออก 42 นะคะ เหมียวถึงบอกว่ามันจะมาเด่น 3 ตัวนี้นะคะ 3 ตัวนี้ไม่ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ มันไม่มาตัวไหนก็มาตัว 1 สำหรับคนที่มีโชคก็สามารถที่จะเลือกเอาตัวที่เราชอบนะคะ อย่างเราคิดว่า 2 มันน่าจะมานะคะ เราก็เอา 2 ไปรูดเล่น หรือว่าเอา 2 มาจับกับชุดที่เหมียวให้ไปนะคะ ซึ่งกำลังวันนะคะ ก็น่าจะมี 3 นะคะ วันพุธนะคะ จะเด่นอยู่ที่ 3 นะคะ เหมียวก็จะให้เป็นที่ 35 นะคะ ชุดเด่น 35 35 34 แล้วก็ 33 นะคะ 37 38 แล้วก็ 39 ชุดรองนะคะ ชุดรองเหมียวก็จะให้อยู่ที่ 2 ชุดรอง เหมียวก็จะให้อยู่ที่ 2 5 25 24 23 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ สามตัว สามตัว สามตัวก็จะ สามตัวนี่เหมียวจะไม่ได้เอามา ไม่ได้มีสูตรอะไรที่ตายตัวนะคะ เป็นแค่ความชอบส่วนตัวนะคะ ที่เหมียวจะให้ไปนะคะ ใครที่ชอบก็สามารถซื้อตามได้ หรือว่าแค่ดูผ่านๆ ไปก็ได้นะคะ แต่ที่เหมียวให้สามตัวไปนี่คือเหมียวชอบส่วนตัวนะคะ เหมียวจะชอบอยู่ที่ 135 นะคะ แล้วก็ 735 025 แล้วก็ 733 733 533 แล้วก็ 7 734 นะคะ 734 สำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ ตัวไหนก็สามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าจะตามเหมียวหมดนี่ก็ได้นะคะ แต่มันก็จะเยอะหน่อย อย่างคนชอบ 3 ก็สามารถเอา 3 มาเลือกเล่นนะคะ ในนี้ได้ ถ้าชอบ 2 ก็เลือก 2 มาเล่นในนี้ หรือว่าชอบ 1 ก็สามารถที่จะจับ 1 เนี่ยมาเล่นได้นะคะ 1 อย่างเช่น 15 14 13 17 18 19 นะคะ เพราะว่าเหมียวก็ไม่รู้ว่าหวยมันจะออกตัวไหน เหมียวแค่คิดคำนวณตามสูตรทางคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็พิจารณาจากความน่าจะเป็นของมันนะคะ แต่ว่าวันพุธเนี่ย เลข 3 เนี่ยจะเด่นนะคะ 3 แล้วก็ 9 นะคะ 3 9 แล้วก็ 6 นะคะ เลขประจำวันพุธนะคะ สำหรับคนที่นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็เหมียวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวทำคลิปนะคะ ถ้าไม่มีคนดูเหมียวก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อนะคะ ถ้ามีคนดูเยอะๆ กดไลค์ กดแชร์ให้เหมียวนะคะ มีอะไรนะคะที่จะติชมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เหมียวก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ จงประสบแต่โชคลาภนะคะ จิ้มตัวไหนก็ขอให้ถูก ขอให้โดนนะคะ มีโชคมีลาภกัน ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ